ศาลหมู่บ้านของบ้านตูมนะครับ สาธุ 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 บ้านตูม ตำบลตูม อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ นั่นบ่ครับต้นไม้น่ะนะ
จ้า
ต้นหยังล่ะครับนั่น
ต้นสำโรง
โอ้ ต้นสำโรงบ่
จ้า
โอ้ ต้นขนาดใหญ่เลยบ่ในต้นไม้มันล้มลงบ่ครับ
มันล่มมันตายมันไม่ได้ล่มหรอก
โอ้ ตายยืนต้นเลยบ่
จ้า
อ๋อบาดนี้เพิ่นก็เลยสร้างศาลไว้จังซี่นี่บ่
จ้า